สวัสดีครับผมลุงตาทิพย์คร
เออสัวัสดีอืม
บ พ้อกันอยู่วัดเนาะมื้อเช้าเนาะ บ่ค่อยสะดวกสิ
เออ
คุยกันปานใดมันอยู่วัดเนาะ
มันอยู่วัด
<coughs> สิไปทับเพิ่น <laughs> แต่ว่าว่าสิมาตะเว้นกะ ค่ำแล้วบ่ายสามแล้วครับตอนนี้
อืม ก็ว่าจะเว้ากันอยู่วัดนั่นล่ะมันอยากมันทับกันแต่ว่ามันก็บ่ไกลกัน
บ่ไกลจากวัดที่บ่ให้อยู่ปานใด ครับแต่ว่ามื้อนั้นป้าเพิ่นไปเอาข้าวโพดไปส่งนะ บ่ทันได้ดิว่าซั่นตัวเลขมื้อ สองสองสองหรือสามมื้อที่แล้ว
สาม
สามมื้อมั้งสามมื้อที่แล้ว
สามเออสาม
ตอนเช้า
อืม
ผมมานี่ตอนกลางกลางเว้นเนาะ
อืม
แล้วมื้ออื่นเช้าจังซี่ว่าเพิ่นเข้าไป
แม่น อืม
เห็นแต่ผู้หญิงว่าซั่นคือว่าจังซั่นซั่นดิ
อันนี้ก็อยากเว่าฟังอยู่ คือจังมันมีแนวบันดลบันดาลจังไดมันเป็นจังไดจัง
ครับ
เพราะว่าฝันเห็นมันบ่มันฝันเห็นมันขึ้นมาในตานี่แหละ
ขึ้นมาในตานี่ล่ะ
อ่าสองคน
ครับ
แล้วก็มาแก้ผ้าแก้หนังนี่ก็นุ่งตั้งกางเกงในแต่ว่าส่วนทั้งเทิงบ่เห็น
ครับ
เสียนแต่ส่วนทั้งล่างยืนเฮี้ยงกันอยู่
อ๋อ เห็นเห็นท่อนล่าง
เห็นท่อนล่าง
ยืนเฮี้ยงยืนยืนเฮี้ยงหันหน้าใส่กันบ่ครับ
บ่ปิ้นหน้ามาทั้งทั้งเฮาหมด
โอ้
ยืนเฮี้ยงกันแล้วก็ปิ้นหน้ามาพี่หมด
ครับ ครับ
ก็ที่มาสงสัยก็ที่ ก็ที่ว่ามันเป็นยังไงบาดนี้ พอดีเห็นแล้ว มือรุ่น
ครับ
อยู่ผู้เดียวเนี่ย คำเติบเออคำเติบแหละอยู่ผู้เดียวมา กูบ่มีเวียกเบิ่งโทรศัพท์ก็น่าว่าซั่น
ครับ
ก็เลยกดโทรศัพท์จักมือไปส่วนตัวใด โทรศัพท์
ครับ
ยังยังบ่ทันได้เข้าเมนูบ่ทันเห็นหยัง
จักไปแตะต้องตรงไหนของโทรศัพท์
จัก เออจักไปมือไปส่วนแบบใด มียิ่งสองอีที่มาแก้ผ่าน ขึ้นมาในจอโทรศัพท์ สองคน มันก็ปิดส่วนบนคือเก่า ส่วนล่างมันก็เปิดคือเก่าก็ยืนแบบเก่า
เอายืนแบบคือจังเห็นในตา
คือจังเห็นในตา
โอ้คือมันเป็นแต่อัศจรรย์แท้เนาะบาดนี้
นั่นล่ะก็เลยว่า โตโตก็เลยคิดว่าเอา
กินแล้ว
มาบอกแล้วฮือบ่คัก
อืม
ไม่ได้กินบ่
นี่แหละ
มาบอกแล้วหรือบ่คักเลยมาเฮ็ดให้เห็นในโทรศัพท์อีกว่าจังซั่นบ่
เออเพราะว่าโทรศัพท์ยังไม่ได้เข้าเมนูคือเปิดเคียงขึ้นแล้วมือไปสู้นี่อย่างที่สองคนน่ะยืน
อือ
เห็นสองคนน่ะขึ้นพอวอ
อืม
กหน้าตากับผู้เดียวกัน กับที่เห็นอยู่ในตา
เอา เอาตอนเห็นอยู่ในตาเห็นหน้าตาบ่ตกลง
เห็นหมด แต่ว่าบาดบาดที่เอากิ่งแท้ๆนี่ส่วนบนจะว่าเห็นมันสิเปิดมันสิเห็นแต่ส่วนล่าง
อ๋อคือตอน
คือยืนคือยืนเฮี้ยงกันนี่
ครับตอนแรกมายืนเฮี้ยงกันอยู่ไผว่าใส่แต่สุดสั้นใน
อืม เออ
บาดนี้ตอนแรกนี่เห็นอยู่หน้าตา
เห็นหมด
บัดพ่อพิจารณาคักๆปื๊ดบาดนี้ ส่วน ส่วนข้างบนนี่หายไปเลย
เออส่วนข้างบนนี่คือคือมันสิบังเลยมันสิบังไว้แบบว่าบ่เห็นอีหยังคือมันจะเห็นแต่ส่วนล่างเท่านั้น
อื ม โอ้คือแปลกแต่ให้ว่าสินั่งเบิ่งพิจารณามึงดูเลขตัวใดสิมา ตัวเลขบ่ทันมาแต่มีผู้หญิงมาปรากฏให้เห็นก่อน
เออนั่นแหละ
อืมบัดนี้ยังมาจับโทรศัพท์มาบ่ทันได้ กด ไอ
คือเปิดเที่ยงซื่อๆนะบ่ทันได้เข้าเมนูบ่ทันเข้า
้ ครับ บ่ทันได้เข้าว่าสิไปจิ้มนั่นจิ้มนี่
แมน
แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามือไปแตะถือตรงไหน
อ่า
ปรากฏขึ้นมาเห็นในโทรศัพท์อีก
อยู่ในโทรศัพท์แล้วก็คือทันทีเลยว่า ไม่ยิ่งสองอีนี่ สองคนนี่คือขึ้นมาใส่ตากูแล้วทีหนึ่งเป็นหยังคือมาขึ้นโทรทัศน์โอ้คือมาขึ้นโทรศัพท์
เออ เป็นหยังคือมาขึ้นโทรศัพท์ ครับ
หน้าตากับผู้เดียวกางเกงกับสีเดียว
อืมคือเป็นแต่อัศจรรย์แท้เนาะบาดนี้
อืม ก็จังว่า นั่งคิดอยู่ มันคือเป็นอย่างซี่คือบ่เคยเป็นอย่างซี่ว่าซั่น
ครับ
ตู้เทียก็เปิดเบิ่งก็บ่ได้เกี่ยวกันเฮาบ่เข้าเมนูเฮาบ่กดหาก็บ่เห็น อันนี้คือเปิดขึ้นแล้ว ยังบ่ได้เข้าเมนูนี่มือไปสู้จักไปสู้หยัง
ครับ ครับ
ธรรมดาเฮาเมื่อเฮาเปิดเคียงเฮาก็รูปหันรูปนี้เห็นบ่ล่ะสิจับหันจับนี่
ครับ อืมเราสิเปิดเข้าไปไปเบิ่งอิหยังไปเข้าไปส่วนใดเราก็ต้องกดซะก่อนมันจั่งค่อยไป
มันก็เลยขึ้นมันก็เลยขึ้นมาก่อนก็ขึ้นมา ก็พอดีพอดีมันขึ้นมาปั๊บเจ้าของก็สลางเลยว่าเออเอา
เราก็เราก็บอกกูดิ
กู อยู่ในตากูกับมันไม่ยิ่งสองคนนี่
ครับ
แล้วเป็นหยังมาเปิดโทรศัพท์คือไม่เห็นไม่ยิ่งสองคนนี่
อืม
กับผู้เดียวกันกางเกงในกับสีเดียวเสียในกับสีเดียวกัน
ครับ
คนกับคนผู้เดียว
ครับ
แต่ละคน เนี่ย
อืม
เอาคือเป็นอย่างที่ ตู่ก็เลยว่างือบ่คักบ่ กะว่าแม่น กะแม่นว่าแม่นคิดคักก็ล่ะ
ครับ
ก็คือสิมาซ้ำอีก
โอ
ว่าซั่น
้แต่ว่าหั้งบ่แม่นตัวเลข แต่ว่าหั้งเป็นคนเป็นผู้หญิงบาดนี้จักสิตีมันสิ
เออเป็นผู้หญิง
สิตีเอา
แต่ว่าบ่อยู่ที่บัดนี้
เอาบ่อยู่
พอดีเขาเว้าของซั่นว่า เว้าแบบนั้นแบบนี้
ครับ
คือคือภาพมันสิตัดไปเลย
หายไปแล้วบัดนี้ภาพหายไปแล้ว
เออ ภาพในโทรศัพท์สิบ่มีเลย
อืม
เมนูที่ขึ้นมา
ครับ
จังค่อยได้กดเมนู
โอ้
บาดนี้กดเมนูก็ไล่เลยบาดนี้ไล่หา บ่มี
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 แล้วเราสิกด เอ๊ะ มาจั่งใดจั่งใดไปจั่งใดมาจั่งใดคือน่าสงสัยแท้
เออ อืมเพราะว่ามันเข้าไม่เคยเข้าเมนูตัวนี้แบบจังซี่เขาก็กดหาสิบ่มีเลย
อืม
บ่เห็นเลยสองอัน จังว่าเงืดอยู่
อืม น่าคิดเดะบาดนี้ บาดนี้ ตัวเลขตามมาบ่ครับบาดนี้
ภายในแมงยิ่งมานี่บ่มีตัวเลข
บ่มีตัวเลขเลย
บ่มี
ช่วงมื้อนั้นน่ะนะบ่มีมาเลยตัวเลข
เออเพราะว่ามันนอนขึ้นพร้อมกันเด้
ครับ
เมื่อเมื่อนั่นก็เลขก็ขึ้นก่อน เลขขึ้นก่อน โดนเติบก็แม่นไม่ยิ่งขึ้นมา
อ๋ออ๋อก่อนหน้านั้นเลขเลขขึ้นมาอยู่แม่นบ่
เออเลขนะมันขึ้นมาแล้วมันแล้วแล้วตัวเลขนะ
โอ้ เลขขึ้นมาแล้ว
เออ แต่ว่า มันมันมาให้ปัญหาขันแม่นขันแม่นเขาคิดเนาะ
ครับ
มันจะมาให้ปัญหาแบบว่าให้ตีเอาสินะ
ครับ
เพราะมันมาลักษณะแบบเก่าอยู่บ่เศร้า
ครับ
คือเลขตัวมันมาน่ะมันมาสามเที่ยมือนั่น มือได้ คือหกสาม
หกสาม
อืม
เอามาสองตัวบ่ครับ
มาสองตัวหกสามเดียวบ่มีศูนย์บ่เห็น
เออบ่มีเลขเดียวบาดนี่
อืมบ่มีเลขเดียวคือมาเลขหกสามโคโลมาเลย
มีเลขหกสามมา อืม
สามก็บ่เปลี่ยนหกก็บ่เขียน
ปรากฏขึ้นมาสามเทื่อเลย
บ่ เออบ่มีบ่มีปฏิกิริยาอิหยังที่เขียนไปทางไหนมาทางไหน
ครับตัวอื่นก็บ่มีเข้ามาแทรกแซง
บ่บ่มี
มีแต่หกสามตัวเดียว
มีแต่หกสามเพอเพอกับเบิดเดียวนี่
ครับ
ถ้า ถ้ามือนั่นบ่สลางใจนอน นอนแล้วลุกขึ้นเบิ่งนี่ คือบ่ได้เลย
อื
คือบ่เข้าเลย
ม มื้อนั้นคิดได้คิดดีเอ๊ะก็เลยขึ้นมาลุกขึ้นนั่งมาเบิ่งเพ่งพิจารณา
อืม
ก็เลยเห็นเป็นตัวเลขตัวนี้ขึ้นมา
เพราะว่ามันเฮ็ดมาโดนแล้วมันเป็นหยังคือบ่คือบ่ขึ้น
ครับ ครับ
มันสิบ่ให้
อืม
ถ้าบ่ให้ก็คือบ่ขึ้น
ครับ
ถ้าสิให้ก็คือขึ้นมาจังซี่นะ
ครับ
มันก็เลยขึ้นมานำกันพร้อมกัน
ครับ
แต่ที่จริงสามมันขึ้นมาก่อน
สามนี่สิมาก่อน
สามสิมาก่อนถ้าเฮาสิวิ่งก็คือวิ่งสามบ่ต้องไปวิ่งหก
ครับ บัดนี้หกมานำก้น
หกมานำก้นแต่มันเฮี้ยงกันมาเลย แต่ว่าสามสิขึ้นก่อน
โอ้
หกค่อยสิขึ้นมา
โอ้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 มันมันเฮี้ยงกันมา มันเลี่ยงกันมา แต่ว่าสามสิ
มัน
โผล่ขึ้นมาก่อน
สามสิโพก่อน
บาดนี้หกสิโผล่ขึ้นมานำก้นมักคู่กันลองซอง
เออ
ตัวใดอยู่หน้าตัวใดอยู่หลังบัดนี้ครับ
คู่กัน สามอยู่นะ
สามอยู่หน้า เป็นสามหกตัวสั่น
เออเป็นสามหก
อืม
คือคือเลขตัวนี้นี่ เลขตัวนี้มันจะไปกลับเลขบันแดง คือไปมือนั่นไปไหว้เขาอยู่
ครับ
ว่าเลขเจ้าหกสาม มันสิมาหาหลังเจ้าเด้อ
ครับ
มันไปออกตาข่อยอยู่
อืม
ว่านนี่
ครับ
เขาก็บ่เสียดอกเพราะว่าเขาบอกนั่นเขาเขาเขาสิมักของเขา
ครับครับ
เขาสิมักหา
ครับ
แต่ว่าที่ทิมท้ายไว้ให้
ครับ
ตัวนี้อย่าลืมเลยนี่เด้อ
ครับ
ตัวไม่ยิ่งสองตัวอย่าไปตีแนวอื่น
ตีเป็นตัวใดบัดนี้ผู้หญิง
คือตีซีซีเลย
มีหญิงสองคนนี่ตีสี่สี่
เออเพราะว่าบ่มีแนวขึ้นมาเคียงคือมีเขาสองคนยืนเคียงกันเท่านั้น
ครับ มีหนำซ้ำยังมาโผล่ให้เห็นในโทรศัพท์อีก
เออเดี๋ยวมันกับ ถ้าถ้าเขาคิดอย่างนึงมันมันจะเป็นเลขล่างก็ได้เพราะว่ามันเห็นแต่ส่วนล่าง
ซี อ๋อซีซีเห็นบ่ครับสิอาจสิเป็นเลขล่างก็ได้
อ่า ส่วนบนนี่มันบ่เห็น
ครับ
มันจะเห็นแต่ส่วนล่างนี่ คือยืน เบ้าซื่อๆหัวเพียงกันปับ
ครับ
คนบ่ใหญ่บ่น้อยซ้ำกันหมด
ซ้ำกันเป๊ะ
เออบ่บ่มีเลื่อนกันคือกันกางเกงในก็สีเดียวกัน
คือกัน อืม
นี่ละถ้าพัดตาเห็นมามันบ่มันมันมันสิบ่เคยว่าอัน ปีหนามาหาเสียเด้
ครับ
ถ้ามันนุ่งกางเกงในนุ่งเสียได้
ครับ
ประเทศได้กยาที่เขาเหลียวเห็น
ครับ
ที่มันขึ้นมาเขาสิบ่ปีนมาเห็นเลย
อืม
มีแปลกอยู่สองคนนี่แหละ
โอ้แสแสดงว่าก้อนหน้านี้ภาพลักษณะนี้ก็เคยมีปรากฏเข้ามาในสายตา
ที่ขึ้นที่ขึ้นมาเห็นนี่ อันนั้นอันนั้นคือปรากฏอันแบบว่ามันไป ไปต่างประเทศไปหยังพวกประเทศที่นิโอเปียอีหยังอีหยังซุ่มเขาบ่นุ่งเสียนุ่งผ่านเขาบ่ปีนหน้าไม่เขาเห็นหรอกคือปีนตะกนมา
ครับ อุ้ย ปรากฏมาเห็นฮอดต่างประเทศพุ่นบ่
เห็นมันคู่ประเทศ
บุย
ถ้ามันจะขึ้นมานี่
ครับ
พวกฝรั่งเศส อาบน้ำอยู่ตลอดทะเลนี่นอนอยู่ไหนเขาเห็นหมดเฮ็ดแบบใดเขาเห็นหมด
อืม
มัน
โอ้ยผม
มันแปลก แต่ก็ยังบ่แปลกหรอกซุ่มนั้นเพราะวันผ่านมาแล้ว
ครับ
คือแปลกแปลกอันไม่ยิ่งสองคนนี่เท่านั้น
ครับ เอามานี่สามหกนี่ลุงคิดว่าสิเป็นบนหรือเป็นล่าง
สามหกนี่เป็นบนอยู่แล้วเพราะว่ามันมาก่อนอยู่แล้ว
บน
อืมเพราะว่ามันมาเทิง ตัวนี้ตัวนี้เฮาเฮาเฮาสังเกตเบิ่งว่า ตัวซีซีนี่ ถ้าเฮาตีออกมาเป็นซีซีเห็นบ่
ครับ
ถ้าเฮาตีออกมาเป็นซีซีคือเฮาเห็นท่อนล่าง
ครับ
เฮาเห็นท่อนล่างมันอาจจะเป็นล่างก็ได้จังซี่นะมันจะขึ้นบนยากอยู่
ครับ ครับ
แต่ว่าเฮาก็บวกไว้จังซี่นะ
ครับผม เอาบาดนี้บนนี่ตัววิ่งเม็ดเดียวเลยนี่คือสาม
ถาม ถ้าที่วิ่งเนี่ย
ครับสามจับคู่นี่สิเป็นสามหก
อืมสามหก เดี๋ยว ที่ทีมได้ไงเนี่ย
แต่ว่าเพิ่นบอกบ่มักตัวเดียว
ที่ทีมได้ไง
ครับ
เมื่อคืนแบบเก่า คือกูเทีย
จังไหนครับ
กูเทียแม่นบ่ ถ้าเอาเท่าเลขไปแล้ว
ครับ
ถ้าถ้าได้เลขแล้ว มันสิมาฝัน
อืมเมื่อคืนฝันบ่ครับ
ที่ เออที่ที่มาฝัน ที่มาฝันแบบเก่า
ครับ
คือฝันว่าไปซื้อเลข กูเทีย งวดงวดเจ็ดศูนย์บอกว่าเอองวดเจ็ดศูนย์ ที่ไปซื้อเลข
ครับ
เขาก็มันออกแล้ว
ครับ
บาดนี้ไปยังมือเศร้า เพื่อนอาจารย์อยู่วัด เจ็ดตายสามตาย
ครับ
โตก็เลยบอกบงมาซ่า
บ่หอนเขาว่าซั่น
ครับ
เลขก็ออกมาศูนย์
ครับกลับมาศูนย์ศูนย์เจ็ด
โอศูนย์เจ็ด บาดนี้มาช่วงสองช่วง หกศูนย์บอกเออช่วงหกศูนย์
ครับ
ก็จะไปซื้อเลขคือกัน
ครับ
เออสิไปซื้อเลข ตรงนี้เขามาถามแต่ตัวก็บ่สนใจอีกซ้ำว่าเลขอันนี้เลขตัวหกหกศูนย์โอนศูนย์หกนี่
ครับ
ก็เลยบอกว่ามางวดที่สาม
ครับ
มางวดที่สามนี่ กะทุ่มเก่าละที่มาแต่ถาม
ครับ
บาดนี้ที่ไปซื้อ
มันบอกอีหยังฮะ
เก้าโอนศูนย์หนึ่งเก้า ที่ไปซื้อ พอดีย่างไปเขาก็ถามคือเก่า แต่มันบอกว่าเลขออกแล้ว
อันนี้คือเมื่อคืนนี่แม่นบ่
เมื่อคืนนี่พ่ท่านสอน
โอ้โอ้โอ้เอาเอา
อืม คือคืองวดงวดที่สามงวดมาเอองวดก้อนงวดก้อนเฮาที่เขางวด
งวดก่อนก่อนงวดที่สาม ครับ
คือเมื่อคืนนี่เป็นซี่ เมื่อคืนฝันที่ไปซื้อเลข
ครับ
คือมีผู้มาบอก มีผู้มาบอกว่าให้ไปซื้อเลขซะ สิว่าเป็นคือเก่าดอกว่าซั่น
อืม
เอ้าคือเป็นคือคือคือวางสิว่าซั่น แต่พอถามเขาที่ว่าตัวใด
ครับ
ไปไปเลยเขาว่านะไปเลย ผู้เฒ่าละไปเลย ไปแล้วสิขึ้นพ่อเองว่าซั่น
ให้ไปซื้อโลดไปแล้วสิคิดพ้อเอง
เออ ก็เลยไป พอดีไปหอดสิไปถามซื้อเลขก็ไปถามซื้อ เขาว่าสิเอาตัวใด
ครับ
ลุงเลยว่าตองหา
ต้องหา
อืม
โอ้อันนี้ฝันเนาะอันนี้คือฝันเด้อ
อันนี้ฝัน บัดนี้ฝันแล้วก็มาคืดบัด
ครับ
พอพอไปซื้อมาแล้วก็ไม่ผู้ถามผู้หยังดอกก็ไปซื้อมาแล้วก็เรียกมา ก็เรียกมามานอน นอนคอนที่แกล้งหูเมียบัด
ครับ
หูเมียขึ้นมา ก็เทียบไปอีกมา เพราะว่าคือน้ำเลขตัวนี้จักมันสิมาจังไดนะ คือน้ำเลขตัวตองหาจักมันสิมาแบบใด
ครับ ครับ ครับ
บาดนี้ เทียบไปเคิมเคิมไป
เคลื่อนไปอีก
เนี่ยเขาเคิมเคิมไปอีกว่า มันถือละว่าสั่น
อืมหลังจากที่ฝันตอน ตอนช่วงแรกนี่คือไปซื้อตองหา
เออ
ไปซื้อต่อหามาแล้วบัดนี้มาฝัน
มาไปซื้อตองหาแล้ว
มานอน
เจ้าในใจเจ้าความคิดอยู่นะ
ครับ
ว่ามันสิแมนบ่คือบ่แมนมันคือบ่ขึ้นไม่เห็นสินะ
ครับ
ก็เลยมาเสียบอีก เสียบอีก
อืม
ก็คือมีคนมาซ้ำนี่แหละ
ครับ
มันถือก็ละว่าสั้น
มันถือแล้วล่ะ
เท่านั้น มิด
บุ๋ย
แต่ไม่รู้เมียกับลูกเป็นหนึ่งเขา
อืม ตองหาติ
อืม
โอ้ย ฝัน
ก็แปลกอยู่ดิ เพราะว่าเขาได้เรียกคู่เทียคู่เทียนี่ ถ้าได้หมดครบหมดแล้วทมเอากระดาษ
ซื้อลอตเตอรี่
กระดาษอยู่ในเฮียนมาในทม
ห้าห้าห้า ห้าห้านี่มันเป็นสามห้าก็ได้คือกันครับ
ได้คือกัน
มันสิมาเข้ากับตัววิ่งนี่บาทนี่สามห้านี่เห็นบ่
ก็จังว่าแล้ว แต่เขาให้อย่างสั้น เพราะว่าเขาว่าขันไปซื้อคือได้เลยคือสิคือพ่อรถ
ครับ
เนี่ยบ่ได้ถามว่าตัวเลขของเขาดิ
ครับ
ว่า
อืม
เขากับขันความหมายเขาว่าบ่ต้องถามดอกไปรถ ขันขันจังนึงก็สิบอกดอกไม่ความคิดนะเขาว่านะสิบันดลบันดาลให้ดอกว่าเจ้าสิคิดพ่อโลดนี่สินะความหมายของเขา
ครับ ครับ โอ้โอ้
งวดนี้งวดนี้ว่ามันสิบ่ได้พุ่นนี่
ครับ แต่ว่าในส่วนของสามหกนี่ ปรากฏขึ้นมามือเดียว แต่ขึ้นมาสามรอบ
เมื่อเดียวคืนมาสามเทีย
โอ้
มาโทรมา
ครับผม
อืม
โอ้
บ่ทำมันสิขึ้นมาสามเทีย
ให้ ครับ
ที่ขึ้นยังสั้นตลอดเลยไปเบิ้งมือเช้านี่ย่างไปวัดก็เลยบ่ปากดอกเพราะว่าเลขเสี้ยนถ้ำมันตัวเดียวกัน
ครับ ครับ มาทางเดียวกัน
เลขสอง
โอ้ตอนนี้ผมนั่งสัมภาษณ์อ่าพระธรรมอยู่หันมันบ่
เออ แต่ว่าสามตัวหันมีมีเขาตั้งห้า
ครับ
แต่ว่าสองตัวนี้ตัวเดียวกัน
กะสรุปเนาะลุงเนาะ
เนี่ยสรุป
สรุปเลยครับผม บนเม็ดเดียววิ่งสามเม็ดเดียวนี่คือสามเลย
อืม
ครับ แต่ว่าตัวที่มันโชว์มันมาปรากฏในเห็นนั่นมันมาคู่กันครับ มาสามกับหกนะครับ แต่ว่าสามจะปรากฏขึ้นมาก่อนหกปรากฏขึ้นมาหลัง
เออแม่น
ครับบานี้อีกอันหนึงคือที่ปรากฏเห็นผู้ยิ่งอ่าใส่แต่สุดสั้นในมายืนเคียงข้างเออมายืนเลี่ยงกันหันหน้าเขามาหา บานี้ส่วนบนหายไป เหลือแต่ส่วนล่าง
แม่น
ครับ แล้ววันนี้บังเอิญบังเอิญมาจับโทรศัพท์บ่ฮู้ว่าไป อ่า ไปสะกิดถูกตรงไหนของปุ่มปรากฏว่ามีรูปผู้หญิงปรากฏขึ้นมาในโทรศัพท์ เป็นสองคนที่นิมิตเห็นอยู่ในสายตานั่นละที่ปรากฏขึ้นมาในสายตา
แม่น
มิหนำซ้ำยังใส่สุดคือกันเป๊ะสีเดียวกันเป๊ะหน้าตาคือกันเป๊ะผู้หญิงสองคนก็เหมือนกันเป๊ะก็เลยคิดว่ามันจะเป็นซีซีบ่แม่นบ่ครับ คิดว่า
แม่น
อันนี้คือเลข
คือเพราะเพราะว่ามันถิ่มช่วงล่างอะนะมันไงเขาเห็นแต่ช่วงล่าง
ครับ เห็นแต่ส่วงล่างสิเป็นล่างบ่ประมาณนี้เนาะ
อืม อ่า
บาดนี้ฝันบาดนี้ ฝันได้ที่จะไปซื้อเลขคือห้าห้าห้านะครับ มีคนบอกให้ไปซื้อห้าห้าห้าไปเอ่อบ่บ่ได้บอกตัวเลข แต่ว่าไปโลดจะขึ้นพ่อดอกบัดไปซื้อก็เลยเขาถามว่าสิเอาตัวไหนก็เลยบอกว่าตองห้า
อืม
พอซื้อตองห้ามาปุ๊บบาดนี้ อันนั้นคือฝันช่วงแรกไปซื้อเลขกันเพราะบาดนี้คอนที่แย่งมาฝันช่วงสองอีกถือแล้วล่ะ
แม่น อืมเขาวางใส่
เขาว่ายังสั่นแต่ว่าจักตัวไหนล่ะครับสิถือ <laughs>
แต่ว่าเสียงมันเป็นเสียงผู้เฒ่าละ
เป็นเสียงผู้เฒ่าบอกว่าถือแล้วล่ะ
อืม นั่นแหละ
เอาต่อพูดถึงว่าเลขจับคู่นี่ มีอยู่สามคู่นี่ครับมีอ่าเอ้าบนนี่คู่เดียวคือสามหกเนาะ
แม่น
ล่างคู่เดียวคือสี่สี่แต่ในส่วนเลขฝันสามหาเอ้ยห้าห้าห้ากับสามหานี่สิเป็นอันใดกะบ่ฮู้คือกันละ
อืม เพราะว่าตัวสามเอามาเสริม
ครับตัวสามหาเนี่ยเอามาเสริมเพราะว่าแปลมาจากตองหา
แม่น
ครับ เพราะว่าถ้าตองหาเนี่ยมันสิบ่ไปสัมพันธ์กับตัววิ่ง
<laughs>
<laughs> โอ้ยตกตกปัง <laughs> แต่ว่าถ้าเขาแปลเป็นสามหาปุ๊บไปเข้ากันปั๊บเลยนะ <laughs>
เออ
เออเนาะ ครับ
แต่ว่า แต่ว่าก็บ่เคยหรอก
ครับ เอาอย่างนี่ละเม็ดเดียวนี่ละ เอฟ ซี เพิ่นอยากได้แห้งๆเม็ดเดียวสาม ทากันตามกันมาหลายมือแล้วดิครับ ตั้งแต่มือที่ผมมามือรุ่นมากครับเจ้ากัเจ้าพวกนั้นก็โทรมาตามส่งขอความมาตาม เอาแต่ว่ามี เอฟ ซี เพิ่นฝากตังค์มาให้อยู่
ก็จังว่ามันเป็นยังไง แต่นี่
พันหนึ่ง ฝากตังค์ให้ทำบุญกับพ่ออ่าพ่ออ่าลุงตาทิพย์ในวสันสองสองคนครับผู้ละผู้ละหาลอยเพิ่นฝากทำบุญนำวสันสาธุอนุโมทนานำเด้อ
อันละคอยโศกให้มานผู้ฝากมากก็ได้
ครับ ให้ถือสุงวดสุงวดเนาะ
งวดงวด เออพยายามเรียนไปสุงวดสุงวดจังที่ละเฮาเพิ่นก็สิมาให้โดนอยู่ดอก
ครับ
ให้จนว่าตามที่เพิ่นเว้า
คอย
เข้าไป เข้าไป
ตามที่เพิ่นเว้าตามที่เพิ่นมาเข้าฝันเพิ่นสิให้จนงวดสุดท้ายคือให้ลอตเตอรี่
โอ้
จักสิแม่นงวดใด
ครับงวดสุดท้ายสิเอาลอตเตอรี่มาให้
เออ
ถ้างวดไหนเอาลอตเตอรี่มาให้งวดนั้นคืองวดสุดท้าย
คืองวดสุดท้ายคือจบคือกูเทีย
โอ้หกโตมันบ่ครับถ้าลอตเตอรี่นะ
อืม หกตัวเต็มเต็มเลยเพราะว่าเพิ่นมากะทิไปแล้ว
อืม ครับ
ถ้าเพิ่นสิให้งวดสุดท้ายนี่คือ คืองวดสุดท้ายนี่ถ้าเพิ่นสิให้คือเป็นงวดลอตเตอรี่ถ้าว่าออกงวดลอตเตอรี่แล้วเพิ่นสิตัดไปเลย
จบเลยบาทนี้หายบาทนี้
จบเลย เออนอกจากปีใหม่จะขึ้นมาไหมถ้าบ่ตายก่อน
ครับ <laughs> เอาโอเคครับผมเอาก็โอ้ยี่สิบนาทีคุยกันไปคุยกันมา <laughs> เรื่องเล่าเอาโอเคครับจังไรก็ขอบคุณลุงหลายๆครับผม
อืมครับ
ครับขอบคุณครับผม